รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
เจ้าชู้ไหม
คุยทำความรู้จัก 5-6 คนขอเป็นแฟนเร็วมากประมาณ1อาทิตย์
หลังจากการรู้จักกัน
เจอกัน
ใช่ครับ
ที่ต้องมีแบบสับรางหรือกลัวรถไฟชนกันอะไรอย่างงี้
ไม่มีนะฮะเราค่อนข้างจะ
บริหารเก่งงี้
เราก็จะ
ความรักครั้งปัจจุบัน
รู้สึกว่าทำไมพี่เขาสวยจังเลยก็ชวนมีหนังเรื่องนี้ดูไหม แล้วก็เข้าไปดูหนังด้วยกันก็มองพี่เขาแล้วผมก็บอกว่า
น่าเขิน
ถ้าจะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Club Friday Show ครับ เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดัง พร้อมกับพี่อ้อย พี่ฉอดต้อนรับแขกรับเชิญครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นพระเอกหนุ่มระดับอินเตอร์ หล่อมากใสมาก ฝีมือมาก รับบทไหนไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง และโดยเฉพาะความรักที่หลาย ๆ คนก็ลุ้นไปพร้อม ๆ กัน แล้วก็ฟินไปพร้อม ๆ กันกับความรักที่เขาประกาศชัดแบบแมนๆเลยฮะว่าจีบอยู่และไม่เกิน 3 ปี รอฟังข่าวดี วันนี้อัปเดตเลยดีกว่า นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับกับนนกุลครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับพี่อ้อยสวัสดีครับพี่
ค่ะ
โอ้
ฉันชอบความโวยวายของรายการนี้จริง
ใช่ค่ะน้องไม่ต้องตกใจกับ feedback นี้
ครับผม
มักจะเป็นยีกับผู้ชายด้วย
อ่า
ถ้าแบบว่าแขกรับเชิญผู้หญิงมาก็จะเงียบๆนิดนึง
อันรู้สึกว่าแบบอันสามารถแนะนำเขาว่าเป็นลูกได้เลย ไม่ได้เบ้าหน้าเหมือนนะแต่หมายความว่าแบบ
หน้ามีละไม้ละไม้เหมือนกัน
วัยเหรอครับพี่อ่านโอ้ยไม่น่า
ใช่พี่รู้สึกความละอ่อนของเขาว่ามันแบบ
คิดถึงตัวเองเมื่อ50
จริงๆ
ปีที่แล้ว
50 ปี
50 ปีที่แล้ว ฉันยังไม่ตายจากชาติก่อนเลยตอนนั้น
เอาจริงอยู่ในวงการบันเทิงมานานแค่ไหนคะ
เริ่มตอนอายุ17ครับตอนนี้28ปีนี้ก็11ปีได้ครับ11ปีได้
ค่ะ โอ้
โอ้ยพอพูดว่า11 ปีก็นานเหมือนกันนะ
ใช่ใช่เพราะหมดดูกันมาแบบว่าในหลายๆเรื่อง
นานนานนาน น่าตอนนั้นน่าจะเป็นยุคทองฮอร์โมนเลยครับ
อ่าใช่ตอนฮอร์โมน
แบบว่าชาตอนฮอร์โมนก็แบบไป cast อะไรเหมือนเขาว่าเราก็ตกรอบอะไรเงี้ยครับผม
อืม
แสดงว่าการแสดงเป็น passion ของเรา
เพิ่งมา passion ตอนช่วงอายุ17เนี่ยแหละครับตอนช่วงเริ่มได้มาทำแล้วเหมือนกับมีพี่ผู้กำกับคนนึงแบบว่า จำชื่อพี่เขาไม่ได้แล้วแต่เหมือนเขาชมว่าแบบพี่ชอบการแสดงของเรานะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบตอนนั้นเรายังไม่มีอะไร going on in life เลยแบบว่าเราไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะเป็นอะไรแล้วพอเหมือนกับพอในระดับมืออาชีพอะแล้วมีคนชมเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
ลองทำต่อดูไหมอะไรเงี้ย
ระหว่างที่เราบอกว่าเรายังไม่รู้เราจะทำอะไรเลยอ่ะแล้วอยู่ดีๆเรารู้สึกว่าฉันจะแสดงเงี้ยมันไอ้ตรงนี้มันผุดขึ้นมาจากอะไรอ่ะ
เพราะว่าได้เงินครับผม <laughs> ตอนนั้นน่ะงานแสดงสำหรับเราเฮ้ยเงินมันเยอะสำหรับเรามากนะ
ค่ะ
ได้ทำแล้วมันได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงเราเองมันรู้สึกภูมิใจ
แต่ก่อนหน้านั้นเรามีแบบว่าเฮ้ยฉันชอบแสดงนะจริงๆแล้ว
ไม่มีครับไม่มีเป็นเด็กที่ไม่กล้าแสดงออกครับผมมีละครเวทีแบบประถมอะไรเงี้ยเราก็ไปเล่นเป็นเหมือนกับตัวประกอบเงี้ยเล่นเป็นต้นไม้เล่นเป็นเอ็กต้าอะไรเงี้ยครับไม่มีบทพูดไม่มีอะไรแล้วก็คิดด้วยว่าไม่มีทางจำบทพูดได้หรอกเพราะเราก็ขี้อายด้วยไม่คิดไม่ฝันเลยว่าตัวเองจะเข้ามาอยู่ในวงการอะไรเงี้ย
ไม่มีเลย
เคยอยากเป็นนักเขียนการ์ตูน
อันนั้นย้อนไปยุคแบบประถมเลยครับไปซื้อ G pen ไปซื้อกระดาษเฉพาะมาไปซื้อหนังสือมาวาดวาดวาดส่งไปสำนักพิมพ์ด้วย
ค่ะ
แต่เขาไม่ตอบกลับก็เลยล้มเลิกไปครับ
นอกเหนือไปจากการที่ไม่ได้อยากแสดงอะไรแล้วเนี่ย พูดถึงตัวเองว่าเป็นคน
ครับ
introvert
introvert มากๆครับเมื่อก่อนมันไม่มีคำจำกัดความนี้เนาะเราก็เลยไม่รู้หรอกว่าเราเป็นยังไงแต่เราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่
ค่ะค่ะ
ขี้อาย
อาการเป็นยังไงบ้าง
เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบอยู่กับคนเยอะถ้าเป็นสาย extrovert เขาจะแบบเฮ้ยเราอยากไปเจอเพื่อนเราอยากจะไปทำความรู้จักคนใหม่จะไปออกงานสังคมแล้วก็รู้สึกว่าไม่เขินนะที่จะไปนั่งพูดคุยคนอื่นที่เราไม่รู้จักเลย
ค่ะ
แต่เราคือเราก็ไม่กวนคนอื่นแต่ก็เราไม่มีความ comfortable ตรงนั้นนะ
เป็นคนโลกส่วนตัวสูงไหมเอ่ย
คิดว่านะผมกินข้าวคนเดียวได้ดูหนังคนเดียวได้ทำทุกอย่างคนเดียวได้
แล้ว happy กว่าไหมสมมติวันนี้พี่บอกเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเลิกกองกินข้าวกันเงี้ยไม่อยากกินคนเดียวมากกว่า
ใช่ครับพี่ใช่ครับคือสมมุติว่าถ้าเป็นคนที่เราเพิ่งเคยเจอหน้ากันนะ ก็อาจจะต้องนัดล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือน <laughs> มีให้เวลาเราทำใจ
<laughs> เข้า
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่าเพิ่งรู้จักกันแล้วจะไปกินเลยอะถ้ามันว่างจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าพี่คนนี้เขาน่ารักดีมันก็ไปกินด้วยได้แต่ว่า
ใจได้
ค่ะ
ผมก็จะยอมรับว่าก็จะมีความเกรงๆเวลาไปนั่งกินเนี่ยเราแบบต้องคิดว่าเอ้ยเราจะชวนเขาคุยอะไรดีคือถ้าเป็น
คุยยังไง
extrovert เขาคงแบบชิลชิลชิล
เคยไปซื้อหนังสือ How to Extrovert มาอ่าน
อ๋อ ครับผมมันเป็นหนังสือ how to แบบอยากจะเข้าหาคนยังไง
อืมเหมือนเข้าสังคม
ของเดลใช่ของเดลคาเนกี้ซึ่งผมชอบมากนะเป็นหนังสือในดวงใจเลย How to Win Friends and Influence People เนี่ยคือผมรู้สึกว่าสมัยนั้นอ่ะผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งแล้วช่วงม.ปลายอะครับ อยู่ๆเพื่อนคนนี้อยากไปเข้าแก๊งเด็กครูจีบสาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เคยไปกับมันแล้วตอนนั้นยืนบน BTS แล้วผมจำประโยคนี้ได้ขึ้นใจเลยคือไอ้กลุ่มนั้นวางแผนจะไปไหนสักอย่างเพื่อนผมก็บอกว่าเฮ้ยไปไหนไปด้วยดิไอ้กลุ่มนั้นก็มีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าใครชวนแล้วผมก็เลยแบบทำไมเราต้องไป อยู่ในที่ที่เขาไม่อยากให้เราอยู่ด้วยแต่เพื่อนผมอ่ะมันอยากจะไปกับเขาต่อช่วงนั้นก็เลยแบบเคว้งๆนิดนึง
อืม
แล้วเราก็เข้าหาคนอื่นไม่ค่อยเป็นเราก็เลยแบบ search Google โง่ๆเลยครับหนังสือสร้างเพื่อน
<laughs> โถ
แปลว่านะวันนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะเหมือนมันจะเป็นปัญหาหรือเปล่าวะ
ใช่ครับเพราะว่าผมสนิทกับเพื่อนคนนี้แค่คนเดียวเราก็เลยไป ซื้อหนังสือเล่มนี้มาแล้วเราก็ลองทำตามในหนังสือเล่มนี้ทำ
อืม
แล้วมันก็ work จริงๆมัน work ถึงขั้นที่ว่าผมตกใจตัวเองเหมือนกัน
เพื่อนเยอะเลยไหม
โอ้เยอะเยอะมากเยอะแบบเกือบ100
ค่ะ
คือแปลว่าตั้งใจทำตามที่เขาบอกมาเลยว่า1
ได้ครับ
2 3 4 5อย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่ามันแบบมันฝืนใจตัวเราไหมคะ
ใช่ครับ ทำไปปีหนึ่งเราก็รู้สึกฝืนฮะเรา
แค่อุตส่าห์ทำได้ตั้งปี
รู้สึก มันเหนื่อยใช่แต่ว่ามันก็ทำให้เรา
ค่ะ
ได้ skill บางอย่างกลับมาถ้าไม่ได้หนังสือเล่มนั้นนะทุกวันนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดได้ขนาดนี้ด้วยซ้ำอาจจะแบบพูดอะไรไม่รู้เลอะเลอะเลือนอะไรเงี้ย
ค่ะ ถ่ายทอดสักบางข้อได้ไหมคะสมมุติบางอันที่สำหรับ
อ๋อจริงๆง่ายมากเลยผมว่ามันเป็น basic ที่เพราะหนังสือมันเก่าแล้วเลยครับผมว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเช่นแบบเห็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็ชมเขาได้เลยสมมุติว่าเจอคนไม่รู้จักเลยนะแต่ว่าเราเห็นว่ากระเป๋านี้สวยดีจัง
ค่ะ อืม
ชมเลย เฮ้ยกระเป๋าสวยดีจังครับแต่สำหรับ
อืม
extrovert อาจจะอะไรชิลจะตายทำอยู่แล้วแต่สำหรับ introvert อย่างผมอะโอ้โหจะไปทำครั้งแรกนี่คือแบบตึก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 อะไรอย่างนี้เลย
ว่าจะชมยังไงอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเป็นคน
ใช่ใช่
introvert ถึงขั้นไหนคะ
ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่มันจำเป็นต้องพูดจริงๆเราก็พูดได้แต่ว่าถ้าเลือกได้เราก็จะอยู่คนเดียว
ค่ะ อืม เคยมีเหตุการณ์ประมาณนี้ไหมคะแบบว่าเจอกันต่อหน้าแต่ยังไม่อยากคุยอะทั้งๆที่ไม่ได้มีเรื่องอะไร
เจอโอ้โหเป็นผมเป็นบ่อยเลยครับทุกวันนี้ก็ยังเป็นแต่ว่าเรารู้จักกันละเรารู้จักชื่อละสมมุติเจอเขาไกลๆละสมมุติห้องน้ำอยู่นี้เจอเขาอย่างนี้เขาเดินมานี่
เหรอคะ
ผมเลือกเดินอ้อม
อื
ไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นนิสัย
ม
ซึ่งก็ไม่ได้แบบว่ารังเกียจรังงอนอะไรเพียงแต่แค่ว่าแบบขี้เกียจคุยยังไม่พร้อ่ม
แปลกๆไม่ ใช ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งปวงผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะกับนนกุลหรือกับใครก็ตามนะผม
ใช่ครับ
ค่ะ
ว่าทุกคนมีวันแบบนั้น
ใช่
ใช่ใช่
อืม
ใช่ว่าทุกคนมีวันที่เรารู้สึกว่าฉันต้องออมพลังไว้หรือฉันกำลังกอบกู้
เคยเป็น
ค่ะ
อะไรบางอย่างที่ฉันกำลังหอบใจตัวเองเดินอยู่เงี้ยเราต้องไม่ตัดสินกันด้วยเรื่องแบบนี้
อืม
ใช่เคยวิเคราะห์ไหมว่าทำไมเราถึงกลายเป็นคน
ครับ
introvert
อันนี้ไม่มีถูกผิดนะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคุณผู้ชม
ไม่
ผมคิดว่าที่นั่งเรียงอยู่เนี่ย ค่อนข้าง introvert กันหมด
คือถ้าให้เลือกระหว่างการแบบเข้าสังคมคนเยอะๆ
อืม
ค่ะ
กับนอนอยู่บ้านเนี่ย
อ่า
และ
พวกเราก็จะเลือกนอนอยู่
ก็นอนอยู่
คนเหล่านี้
บ้านกัน
บ้าน
ดูหนังคนเดียวได้หมด
เอาเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
กินข้าวคนเดียว
อ๋อ
จริงสบาย
ได้หมด
แก๊งดูหนัง
ไม่มี
มาก
คนเดียว
ปัญหา
แต่
ได้หมด
ไม่มีปัญหา
เมื่อกี้กินข้าวด้วยกันนะฮะ
อา
ถามในมุมของเราเราคิดว่าเกิดมาเป็นหรือมันมีความ
ค่ะ อะไร
หล่อหลอม
น่าจะเกิดมาเป็นนะครับอย่างคุณแม่เขาจะเป็นคนคุยเก่งวาทศิลป์เก่งเปรียบเทียบกับเราตั้งแต่เด็กๆเลยเรารู้สึกว่า
ค่ะ
แม่ทำได้ยังไงเราทำไม่ได้จริงๆนะ
แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นคน introvert เก็บเนื้อเก็บตัวแล้วทำไมถึงแอบหนีเที่ยวได้ล่ะ
อ๋อ วัยอยากรู้อยากลองมั้งครับใช่วัยว้าวุ่นวัยฮอร์โมนพลุ่งพล่านคือที่บ้านผมถ้าเป็นเรื่องแบบกินเหล้าโอ้โหแบบ
วัยว้าวุ่นอย่างเงี้ยเหรอ
strict มากๆมันก็อยู่ในวัยอยากลองนะแล้วเรารู้สึกว่าเห็นเพื่อนแล้วก็ไม่เห็นเป็นไรเลยมันก็เลยมีอยู่วันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องสักครั้งแล้วอะชีวิตวัยรุ่นมัน ก็คงไม่ได้ extreme เท่าเพื่อนเราก็ขอสักครั้งแล้วกันแต่มัน อาจจะฟังแล้วแปลกๆสำหรับคนอื่นก็คือไปนี่ก็ไม่ได้ไปกับเพื่อนนะไปลองเที่ยวคนเดียว
ไปแบบไปเทคไปผับไปอะไรไปบาร์ไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ฮะใช่ฮะ
ไปคนเดียว
ก็คือไปตืดเหรอไปตืดตืดอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่ใช่ผมตลกไหมแบบ
เดี๋ยวนะไปตืดตืดแต่บอกว่าไม่ได้ไปกับเพื่อน
ใช่ ไปคนเดียว
แล้วไปเต้นกับใคร
<laughs> หน้าแบบ
แล้วน้องนนท์ไปเต้นกับใครคะหรือไม่ไปยืนดู
ก็ยืนอยู่ในนั้นแหละฮะแล้วก็
ค่ะค่ะ
ถ้า feel ก็กระดึกกระดึกก็
เต้นไหมอ่ะเต้นไหม
ตึ๊ดตึ๊ดมา
กระโดดตึ๊ดตึ๊ดไปมาแค่นั้น
กระโดดด้วยอ่ะ
ไม่ใช่กระโดดไม่ใช่กระโดดอย่างนั้นก็คืออย่างเงี้ยแบบ
อ่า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 ตาม
ตืดตืดอะไรตัวเองเหมือนกับว่าไปได้ไง
แล้วก็ไปถึงแล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็กลับ
ใช่แล้วก็รู้สึก fail เพราะไม่สนุกซึ่งมันก็ควรไม่สนุกแหละ
เพราะไปคนเดียว
ไปคนเดียว
ซึ่งยากมากที่ต่อให้เป็น extrovert หรือ introvert อะไปคนเดียวก็ไม่น่าสนุกนะ
ค่ะ แล้วตอนนั้นยังไงคะคือกลับดึกๆหรือว่ารอเช้า
ก็เช้าฮะ6 โมงเช้าแต่ว่าผมคิดไว้แล้วก็คือผมเอาเป้ไป
ค่ะ
แล้วก็ใส่ชุดเสื้อยืดกับกางเกง
ค่ะ
วอร์มขายาวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วว่ากลับถึงบ้านก็บอกว่าไปวิ่งที่สวนลุมมาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เนียนๆไป
แต่ก็ค้นพบว่าประสบการณ์จริงในตอนนั้นการเที่ยวผับไม่เห็นหนุกเลย
ใช่
แล้ว introvert จีบสาวไหมคะ
ง่ายๆพอมีบ้างครับผม
<laughs> เป็นยังไงคน introvert เขาจีบสาวกันยังไง
ค่ะ
ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะนะฮะ ก็พูดตรงๆว่า ถ้าขอเบอร์ได้ไหมครับดูหนังเปล่า
แล้วมักจะสำเร็จไหม
มีสำเร็จบ้างไม่มีสำเร็จบ้าง
เอาความรักครั้งแรกเลยแล้วกันยังไงคะ
พี่ฉอดกระโดดไปเร็วมาก
ก็
อยากรู้อยากรู้อกหักครั้งที่แบบเจ็บที่สุดอาการเป็นไงคะ
มีอยู่แล้วครับก็มีเคยโพสต์ลง IG ซึ่งจริงๆปกติผมจะไม่ใช่พวกประเภทแบบลงภาพดำดำในโซเชียลมีเดียไม่แล้วก็สาบานกับตัวเองว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นด้วยแต่ครั้งนั้นมันเหมือนกับโอ้มันความรู้สึกเราเหมือนเขาไม่เห็นความสำคัญเรา
เห็นบอกว่าอกหักทั้งที่ยังไม่ได้เจอเลย
เพราะรักก็คือรัก